คืบหน้า 46.34% แล้ว รถไฟฟ้าสีม่วงใต้ เตรียมเดินเครื่องหัวขุดเจาะอุโมงค์สายเหนือ มกรา 68 อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel47 จะนำข่าวสารเกี่ยวกับรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยสายสีม่วงนะครับ อัปเดตข่าวสารของโครงการนะครับท่านผู้ชม ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2567 รายงานข่าวจากการรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือรฟม.เปิดเผยว่า ตามที่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และนายสุรพงษ์ปิยโชติ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ได้ให้นโยบายกำชับทุกหน่วยงานในสังกัดให้ความสำคัญสูงสุดกับความปลอดภัย ทั้งในมิติของความปลอดภัยระหว่างก่อสร้าง ความปลอดภัยต่อประชาชน ความปลอดภัยของโครงสร้างพื้นฐาน และในทุกมิติที่เกี่ยวข้องนั้น ทางการรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.โดยนายมนตรี เดชาสกุลสม ประธานกรรมการรฟม.พร้อมด้วยคณะกรรมการรฟม.ผู้บริหารรฟม.และคณะได้ลงพื้นที่บริเวณคัทโคเวอร์ถนนทหาร เพื่อตรวจติดตามความก้าวหน้าการดำเนินโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนถึงราษฎร์บูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก และการดำเนินงานขุดเจาะอุโมงค์สายเหนือของหัวเจาะขุดอุโมงค์ที่ 2 พร้อมเผยผลการดำเนินงานโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วง ณ สิ้นเดือนพฤศจิกายน 2567 มีความคืบหน้ามากกว่า 46.34% แล้วนะครับท่านผู้ชม นายมนตรีกล่าวว่า การลงพื้นที่ในครั้งนี้ เป็นการลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยและความปลอดภัยในการดำเนินงานก่อสร้าง โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ตามนโยบายของกระทรวงคมนาคม โดยได้กำชับให้รฟม.กำกับดูแลการทำงานของผู้รับจ้าง ก่อสร้างงานโยธาทุกสัญญาอย่างใกล้ชิด เพื่อให้การดำเนินงานมีความก้าวหน้าเป็นไปตามแผนงาน และเน้นย้ำในการดำเนินงานก่อสร้างอยู่ภายใต้มาตรการความปลอดภัยสูงสุด เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนผู้สัญจรผ่านพื้นที่ก่อสร้าง และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชน อาทิ ตรวจสอบสภาพเครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆ ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งาน การจัดเก็บอุปกรณ์ไฟฟ้าและสายไฟอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย การทำความสะอาดพื้นที่ก่อสร้างหลังจากทำงานแล้วเสร็จ รวมถึงการติดป้ายเตือนต่างๆ ให้มีความมั่นคงแข็งแรง อยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัย และสามารถเห็นได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังเน้นย้ำให้ผู้ปฏิบัติงานดำเนินการตามมาตรการการป้องกัน และแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมอย่างเคร่งครัด รวมไปถึงการปฏิบัติตามมาตรการลดผลกระทบด้านการจราจร โดยเฉพาะในจุดที่มีการจราจรคับคั่ง อาทิ ชุมชน โรงเรียน ผ่านการประสานงานความร่วมมือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และตำรวจในท้องที่ เพื่ออำนวยความสะดวกในการสัญจรให้แก่ประชาชนผู้ใช้เส้นทางในเส้นทางนี้นะครับท่านผู้ชม สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่เดือนเมษายน 2565 การดำเนินงานในภาพรวมของโครงการอยู่ระหว่างดำเนินงานก่อสร้างกำแพงกันดินของสถานี งานก่อสร้างโครงสร้างชั้นใต้ดิน งานขุดเจาะอุโมงค์ทางวิ่ง งานก่อสร้างเสาเข็ม โครงสร้างสถานี และโครงสร้างทางวิ่งยกระดับ งานปรับพื้นที่บริเวณจุดก่อสร้างอาคารจอดรถไฟฟ้าเป็นต้นนะครับท่านผู้ชม นายมนตรีกล่าวต่อว่า ส่วนความคืบหน้าการดำเนินงานขุดเจาะอุโมงค์ในส่วนของสัญญาที่ 1 ช่วงเตาปูนถึงหอสมุดแห่งชาติ และสัญญาที่ 2 ช่วงหอสมุดแห่งชาติถึงผ่านฟ้า ที่มีกิจการร่วมค้า CKSTPL เป็นผู้รับจ้างออกแบบและก่อสร้างอุโมงค์ทางวิ่ง และสถานีใต้ดิน มีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง โดยมีความก้าวหน้ารายสัญญาอยู่ที่ 61.02% และ 52.95% ตามลำดับ ซึ่งหัวเจาะอุโมงค์ทั้ง 3 ตัวของกิจการร่วมค้า CKSTPL ได้เริ่มเดินเครื่องแล้ว 2 เครื่องนะครับท่านผู้ชม โดยหัวขุดเจาะอุโมงค์ตัวที่ 1 ดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 26 เมษายน 2567 โดยดำเนินการขุดเจาะอุโมงค์สายใต้ จากบริเวณคัทโคเวอร์ ถนนทหาร ปัจจุบันอยู่ที่สถานีศรีย่าน มุ่งหน้าไปสถานีวชิราพยาบาล และจะไปสิ้นสุดที่สถานีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ภายในเดือนมกราคม 2569 ส่วนหัวขุดเจาะอุโมงค์ TBM Number 2 ที่คณะได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามความก้าวหน้านั้น เริ่มต้นขุดเจาะอุโมงค์สายเหนือจากบริเวณคัทโคเวอร์ ถนนทหาร ปัจจุบันอยู่ระหว่างมุ่งหน้าไปสถานีศรีย่าน และจะไปสิ้นสุดที่สถานีหอสมุดแห่งชาติ ภายในเดือนมิถุนายน 2568 และสำหรับหัวขุดเจาะอุโมงค์ TBM Number 3 นั้น มีแผนเริ่มเดินเครื่องหัวเจาะอุโมงค์สายเหนือ ต่อจากสถานีหอสมุดแห่งชาติ ในช่วงต้นเดือนมกราคม 2568 ซึ่งตามแผนงานจะไปสิ้นสุดที่บริเวณสถานีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ภายในเดือนกันยายน 2568 นะครับท่านผู้ชม สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง มีระยะทางรวมทั้งสิ้น 23.63 กิโลเมตร จำนวน 17 สถานี แบ่งเป็นโครงสร้างทางวิ่งใต้ดิน 14.29 กิโลเมตร มีสถานีใต้ดิน 10 สถานี และโครงสร้างทางยกระดับ 9.34 กิโลเมตร มีสถานียกระดับ 7 สถานี สำหรับแนวเส้นทางจะเริ่มต้นจากสถานีเตาปูน ซึ่งเป็นสถานีร่วมกับรถไฟฟ้ามหานคร สายฉลองรัชธรรม MRT สายสีม่วง และรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคล MRT สายสีน้ำเงิน นอกจากนี้ยังมีสถานีที่จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายอื่นๆของรฟม.เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับผู้ใช้บริการได้แก่ สถานีสามยอดที่เชื่อมต่อกับ MRT สายสีน้ำเงิน และสถานีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ซึ่งในอนาคตจะเชื่อมต่อกับสถานีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยของโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตก ช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ซึ่งตามแผนงานคาดว่าจะเปิดให้บริการโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงได้ภายในปี 2571 นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้และสายสีม่วงเหนือนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ